นี่ไม่ใช่ภาพในหนังนะคะ แต่ว่านี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในประเทศสเปนและโปรตุเกส เขาเกิดเหตุไฟดับครั้งใหญ่ด้วยสาเหตุที่มาจากอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน ส่งผลให้ประชาชนหลายสิบล้านคนไม่มีไฟฟ้าใช้ เรื่องราวนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง ทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ ทิชาเล่าให้ฟังค่ะ ในวันที่ 28 เมษายน ตามเวลาท้องถิ่นได้เกิดเหตุไฟดับครั้งใหญ่ไปทั่วคาบสมุทรไอบีเรียเลยค่ะ ประเทศสเปนและโปรตุเกสได้รับผลกระทบไปแบบเต็มๆ ส่วนบางพื้นที่ในประเทศฝรั่งเศสก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันค่ะ ในตอนแรกประชาชนต่างแตกตื่นคิดว่าไฟดับครั้งนี้อาจจะเป็นการโจมตีทางไซเบอร์หรือเปล่า แต่ว่าทางนายอันโตนิโอ คอสตา ประธานสภายุโรปเขาได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าไม่ได้มีข้อบ่งชี้ใดๆเลยว่าไฟดับครั้งนี้มาจากการโจมตีทางไซเบอร์ทางฝั่งสำนักข่าวต่างประเทศก็รายงานว่าผู้ให้ดำเนินการระบบส่งไฟฟ้าของประเทศโปรตุเกสหรือว่าเรน เขาระบุว่าการชะงักของการจ่ายไฟในประเทศ เป็นผลที่มาจากการขัดข้องในระบบไฟของสเปน มาจากปรากฏการณ์ในชั้นบรรยากาศที่หายากค่ะ สิ่งนี้หมายถึงปรากฏการณ์ที่อุณหภูมิภายในสเปนเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง ทำให้เกิดการสั่นอย่างผิดปกติในสายไฟฟ้าแรงสูง 400 กิโลโวลต์ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการสั่นของบรรยากาศเหนี่ยวนำค่ะ ตัวนี้จะส่งผลให้สายไฟฟ้าแรงสูงเกิดการสั่นแบบผิดปกติ สายไฟฟ้าจะไม่สามารถซิงโครไนซ์ได้ ทำให้เกิดการรบกวนอย่างต่อเนื่องในเครือข่ายที่เชื่อมต่อกันในยุโรป ทางเรนยังบอกอีกด้วยค่ะว่าสาเหตุเนี่ยมันมีมากมายนับพันสาเหตุ ตอนนี้ก็ยังเร็วเกินไปที่จะประเมินสาเหตุไฟดับที่แท้จริงได้ เห็นแล้วก็ตกใจนะคะ ถามว่าสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงเนี่ยมันรุนแรงมากแค่ไหน ก็ต้องบอกว่าอุณหภูมิทั่วประเทศของสเปนจะเฉลี่ยอยู่ที่ 15-21 องศาค่ะ แต่ในช่วงเวลาที่ไฟฟ้าดับจนไปถึงสิ้นวันอุณหภูมิเนี่ยพุ่งไปสูงถึง 27-30 องศากันเลยทีเดียว ซึ่งดูแล้วอุณหภูมิค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมากพอสมควรเลย แน่นอนว่าเหตุใหญ่ขนาดนี้นอกจากไฟจะดับแล้วระบบสัญญาณโทรศัพท์ใช้ไม่ได้อินเทอร์เน็ตไม่ต้องพูดถึงค่ะ ลามไปยังระบบขนส่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟหรือว่ารถไฟฟ้าใต้ดิน จะบอกว่ามีประชากรติดอยู่ในลิฟต์เป็นจำนวนมากเลยนะคะ ผู้คนกว่า 35,000 คนติดอยู่ในรถไฟฟ้ามากกว่า 100 ขบวน ทางออกเดียวก็คือต้องเดินโซซัสโซเซไปตามอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดินที่มืดสนิท โดยใช้แสงแฟลชจากโทรศัพท์เป็นเครื่องมือส่องสว่าง ไฟจราจรไม่ทำงานเกิดอุบัติเหตุหลายต่อหลายแห่ง ไฟล์บิน delay โรงพยาบาลต้องใช้เครื่องปั่นไฟเพื่อดูแลผู้ป่วยวิกฤต ระบบธนาคารล่มตู้ ATM ก็กดเงินออกมาไม่ได้ แล้วสิ่งหนึ่งที่หลายคนกังวลคือเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ค่ะทางสภาความปลอดภัยนิวเคลียร์ของสเปนเขาออกมายืนยันแล้วว่า ถึงแม้ว่าไฟจะดับแต่เครื่องกำเนิดไฟฉุกเฉินของเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ก็ยังคงทำงานอยู่ ทำให้ประชาชนก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาค่ะ ล่าสุดปัจจุบันตอนนี้สถานการณ์ทุกอย่างดีขึ้นแล้ว ไฟฟ้ากลับมาจ่ายได้แล้วประมาณ 99% เลย ตอนนี้ 6.2 ล้านครัวเรือนจาก 6.5 ล้านครัวเรือน ก็กลับมามีไฟฟ้าใช้แล้ว แต่ถึงอย่างนั้นประเทศสเปนก็ยังคงประกาศสภาวะฉุกเฉินอยู่ค่ะ เหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นภาวะวิกฤตที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวค่ะ ประชาชนทั่วไปก็ไม่ได้ทราบหรอกค่ะว่าสภาวะเปลี่ยนแปลงแบบนี้จะสามารถส่งผลกระทบได้หนักมากขนาดนี้ นี่ไม่อยากจะคิดเลยนะคะว่าถ้าสภาวะอากาศเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันมาเกิดขึ้นที่ประเทศไทยของเรา มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ